โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะมาจบเกมโดยที่ เล่นมอดผีนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะจบได้หรือเปล่า
โอเค ฉันมาแล้ว
อะไรเอ่ย
โหแก
เคนเซมาสโตะ
แก
อืมหรือ
แสงสีคือแบบ
อะไร แปลก
โห หรือมันคือปกติของ Minecraft ปะวะ
รถไฟ
ไม่ได้เล่นนานแล้วนี่ เนี่ยเนี่ยไอแต่แต่ตัวน้องขาวมากแก
โหขาวมากขาวโปโม่มาก
<laughs> ขาวปะ ฉันรู้สึกว่าฉันใช้รองพื้นผิดเบอร์ว่ะ แต่แม่งขาวทั้งตัวเลยแกดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย ไอไอไอเด็กคนนี้เป็นผู้หญิงเหรอวะ ที่ฉันใส่อยู่เนี่ย
เออ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังแก
ไหนวะ โอ้ยไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่นะคะ
เฮ้ยตัวอะไรอะตะแกะ
ไม่ใช่ละค่ะ ไม่ใช่ละค่ะ
นึกว่าซอมบี้ธรรมดา อืม
ฉันก็งงอยู่อะไรอะไรข้างหลังฉันวะ
ขาวมากขาวเหมือนต้นไม้อะเออ <laughs> ขาวกว่าต้นไม้อีกอะดูดิต้นไม้อะ
inspiration มาจากต้นไม้ค่ะ เอา
ไปไปไปเราเราควรเอาชีวิตรอดเราควรตัดไม้อย่างเย็นแล้ว
จบเกมให้ได้นะ รอบนี้ตายของตกเด้อ
แกมันจะเย็นแล้วเนี่ยมันเย็นแล้วเนี่ย
อ่ะทำหาถ้ำอยู่ก่อนไหมอ่ะหาถ้ำอยู่ก่อนหาถ้ำก่อน
คือมันเช้า
เฮ้ยแกแกแกตรงนี้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขุดตรงนี้ไปอยู่ก่อนไหมเนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ อ้าวฮัลโหล
โอ้โอ้โอ้
ฉันนั้นค้างไปแล้วจ้า
โอ้
อุ้ยใครโอ้ไอไอบีนี่หว่าคุณนึกว่าใครบีนี่หว่า
เพราะว่าฉัน
คุณนึกว่าใคร
<laughs> อะไรคนป่าคนป่าซาไก
อุ้ยแหลกแหลกอะ
แปลกแปลกจริงแปลกจริง เฮ้ยไอ้ใครอะไอ้เหี้ยไก่ตรงใจไก่
<laughs> คนบ้าเลยตุกใจไก่
ไก่ใส่หมวกไก่ไก่ใส่หมวกทำไม
กลับมาก่อนเถอะ
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะเอ้ยเออมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วอยู่ไหนอะ
เห็นใช่ไหมเอ้ยแกซอมบี้โอ้โหซอมบี้แม่งถือพวกเนี่ยตรงจุดเกิดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมองมาทางนี้
อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ขวาซ้ายขวา
ไหน
ซ้ายซ้ายขวาเห็นฉันไหมเร็วเร็วซอมบี้มาแล้วแกหลังหลัง หลัง
อยู่ไหน
หลัง <laughs> เออ
มันตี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 
ไปวิ่งเร็ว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 มดเยอะมดเยอะ
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงเอานึกว่าวิ่งตามอ่ะนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไปวิ่งวิ่งเร็ววิ่ง
เออ อันนี้ไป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  ไปไหนไปไหนไปดูไปดู
อุ้ยค้างค้างแหลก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 
เลยแกะแกะตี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 แกะก่อน
เอา
ซอมบี้ช่างมัน
กูอุดบ้านแล้วเด้อทั้งนั้นนะ <laughs> กูอุดแล้ว
เฮ้ยบ้านไหนอ่ะฉันไม่เห็นจริงๆฉันไม่เห็นจริงๆอยู่ไหนอ่ะ
ไม่เห็นจริงเหรอ
อือฮะ
แกไม่ได้วิ่งตามฉันมาเหรอแกหลัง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 อยู่หลังอยู่หลังอยู่หลังหลังหันมาหันมาหลังหลัง
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยมาแล้วตัวอะไรเนี่ย
อะไรอะไร
ตัวอะไรเนี่ย
มานี่มานี่แกเดินมานี่หันหลังมาหันหลังมา เจอยังเจอยังตรงมา
อยู่ไหน อยู่ตรงบ่อน้ำอยู่ตรงบ่อน้ำ
เดินไปไม่เห็นเลยตีซอมบี้
อ๋อ ตีตีตีมันอยู่
เข้ามาเข้ามาเร็วเร็วเข้ามาเข้ามา
คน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 
เข้ามา
ไม่เห็น มันไหนแกฉันตัวเห็นตัวตัวอะไร
ถ้ากูเรียกมานี่มัน
อย่าจ้อง
เอ้ยอย่าตีกันค่ะอย่าตีกันค่ะ อย่าตีกันนะคะ
จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมวะคนเนี้ย
มันมืดจังวะแล้วเดินตัดทำไม
ถึง ถึง <laughs> ถึงฉันจะไม่มีแต่ฉันมีเนื้อฉันมีเนื้อวัวอยู่นะ
โอ้ยฉันมีแต่เนื้อซอมบี้อ่ะ แกฉันรู้สึกว่าฉันสู้จังวะไม่แหลกอ่ะ อุ้ยขออภัยเด้อคนดู ขอโทษจริงๆ
คนดู อืม โอ้ยฉันเอาที่ขุดมาช่วยขุดเอง
แกมีอะไรเผาปะให้มันได้เป็นแสงอะ
เออดาบแบบ
สร้างโต๊ะข้าวทำไมสองอัน
อ้าว <laughs> ไม่บอก
ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยอุ้ยขอโทษขอโทษเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่เห็น แกฉันจะตุยแล้วบอกให้
เอากินดิกินอาหารกินอาหารมีอาหารปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเผาเผาเผา
ขอหน่อยเถอะเขาร้องไม่ไหวแล้วมืดอะ
อ่ะ
มีมีไม้ปะเผาเผาเป็นเผาเป็นถ่านหน่อยทำทอสอะ เราจะจบได้ไหมก่อน
อะไรนะ
มังกร เผาไอ้เนี่ยเผาไม้มีไม้ไหมเผา
ไม้สามอันอะ ไปรูปหมดเลยจ้า
โอ้ย
<laughs>
โอ้ย
สิหลอดบอ บอหลอดดอกคืนเนี่ย
แปรรูปหมดเลยเหรอ
ใช่
เออ แล้วก็อาจจะมีเถียงกันนิดหน่อย นิดหน่อยละมั้ง เอาเป็นว่า ก็ ไปดูกันต่อ
เนี่ยสติ๊กเนี่ย
ต้นไม้หน้าบ้านตรงนี้ไม่น่าขุดจังวะ
แล้วเผาในแป๊บเดียวเอง
โอ้ย
อ่ะสละไม้ ขุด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 
เมืองไหมเมืองไหมปะ
ปิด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 ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวอ้าว
โอ้
กูตายเลย
แกจ้องมาหนอ
ใช่ปะไปไหน
ขอของอยู่กับฉันของอยู่กับฉัน
ขอ
เก็บไว้ให้เก็บไว้ให้ใจเย็นดิใจเย็นดิ ค่อยๆพูดค่อยๆจาดิ
นึกว่านึกนึกว่าหาย
โอ้เสียง ค่ะ อู้เคเดิน มาสิ่งฉันตกใจเลย
อ่ะฉันไม่ได้อยู่สามอัน
อ่ะค่อยๆเติมไปทีละนิด เติมหมดเออ ถึงปะอีกเหรออุ้ย
ตู้อะเออเราเราวิ่งไปตัดเลยไหมเราวิ่งไปตัดเลยไหม
แปลกๆเลยเหรอแต่มันอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
เอาปะ ใช่มันเราวิ่งเนี่ยข้างหน้าสองต้นเนี่ยพอดีเลย
อุ้ยขอโทษแต่คุณหิน
เฮ้ยเฮ้ยเอาละ
เอาล่ะ
แกฉันเดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้นั่นซอมบี้นั่นตีกันไหมเช้าแล้วนี่
วิแหลกอะทำไงดีวะแหลกอะ
เอาละซอมบี้มาซอมบี้มา
คิปเปอร์
copper copper คี copper ว่ะคี creeper มา
คอป
โทษโทษ
ก็จะตายแล้วจะตายแล้ว
copper copper ว่ะ
เจอคอปเจอ copper ไปเสียเส้นเลยวะ
เพื่อเพื่ออนาคตของชาติ
แกอยู่ไหนแกอยู่ไหน
อยู่บนบ้านแถวแถวบ้านนี่แหละฉันเข้าบ้านได้เลยเนี่ย
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เข้าบ้านนะเข้าบ้านนะเฮ้ยผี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  แก creeper ในบ้าน creeper อยู่ในบ้าน
จริงปะ
creeper อยู่ในบ้าน จริง
แกไอ้
ตายยังตายยังตายยัง
โอ้โหทั้งตายแล้วทั้ง
ตายแล้ว
Herobrine ทั้งผีทั้งอะไรเดี๋ยว
ตายแล้วเหรอเฮ้ยมันกระโดดมามันกระโดดมาทำไมมันกระโดดมาทำไม
เออ ไอ้เหี้ย skin กูตกเลยมึงเอ้ย ตกใจหมดเลย
อะไร
ไอไอเตานี่ดับตกใจอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทอส
เดี๋ยว
แก ดูทอสสิพี่
พอแดด
มึงรู้ไหมกว่ากูจะได้ทอสยากลำบากแค่ไหนฮะ
<laughs>
มึงนี่มาเปลี่ยนทอสบ้านกูจริงๆเลยยิ่งไม่มีใช้อยู่
ไม่เดี๋ยว ครับครับครับเลยดีวะดาบจะหมดแล้วเนี่ย ดาบหินอ่ะ ไปหาอาหาร
ฉันเก็บ skin ไว้ในกล่องก่อนนะดิกลัวมันหาย
ไปไปไปเดี๋ยวฉันจะหิวกันแล้วเนี่ย ไป
ไม่ปิดทางเข้าบ้านด้วย
วัววัววัว วัววัว
เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันตัดไม้นะฉันตัดไม้นะ
เดี๋ยวฉันหาอาหารให้
โอเค แบ่งกันแบ่งกันคุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วย ทำไมมันฝนตกตลอดเลยวะ
โอ้ยฉันไม่ โอ้ยแกแมงมุมแมงมุม โอเคได้ใยมาได้ใยมาได้หมู อืม วิ่งตามหลังมันเฉยดิแก <laughs>
ก็เหลือจะเชื่อ เวเซีย
น้ำตาน้ำตากรรมเทพ คืออะไรอ่ะมันเรียกอะไรนะ
ลงเหมืองไหม
อะไร super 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 eye ตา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 แมงมุม มันเป็นน้ำไหมเนี่ยตรงเนี้ยแถวเนี้ยมันเป็นน้ำไม่ได้มีพลั่ว
เอ้ยแล้วคือแบบ
ทำ
โอ้ my god แกมาเอาไอ้นี่ดิ
โอ้ยเจ็บเลยอะเจ็บเลยอะเจ็บเลยอะเลือดเลยครึ่งหนึ่งอะ
<laughs> แกมาเอาไอ้นี่ดิถ่านอะ แกคิดว่าไงเราจะรอดปะ
ไม่รู้แต่จะรอดไหมเอ่ยตอนนี้สองวัน
อาจจะยัง
ตอนนี้คือเนื้อกินกินได้ทั้งหมู่บ้านตอน
แล้วเหรอ
เร็วๆนี้แหละสักวันที่ห้าไหมวันที่ห้า
เราคง เออวันที่ห้าค่อยย้ายก็ได้
เดี๋ยวเราต้องเอานี่เอาทรัพยากรแถวนี้ให้หมด
ยังอยู่หน้าเมนูอยู่เลยอะกูบอกเขายังเล่นกูเลย
อ๋อ ฉันเดินมาแล้วจ้า
แม่งเอ้ย
เฮ้ยนี่นี่นี่มันฉันได้อีกแกงมาแล้ว
เลยแกแกมาเอาไม้แกมีไม้เท่าไหร่เอามา
อ๋อ ฉันมีไม้เอ่อหนึ่งกองกับอีกสี่สิบหก
โหว่าจะแบ่งไม่แบ่งเลย
<laughs>
<laughs> เยอะเกิน
ทำไมอ่ะ
เราฟูไม้เกินไปหรือเปล่าวะ
เออ อันนี้หิน จัดก่อนสิ จะได้ <laughs> ของอยู่ ฉันเก็บหมดเลยแล้วกันเผื่อของไม่เผื่อตาย
เออ
มีเสียงอะไรปะ
ได้ยินแต่เสียงซอมบี้อ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมวะ
อุ้ยวันที่ก็ยังขึ้นไม่หยุด เนี่ยได้ยินแต่เสียงซอมบี้ว่ะ
มันมันมันซูมอ่ะมันซูมอ่ะมันซูมอ่ะ
อุ้ยซูมอ่ะมันซูมอ่ะ
คืออะไรอ่ะมึงใครเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
แน่จริงก็ออกมาที่
เออโอ้โหแกแกดูทำกับทอส <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แน่จริงก็ออกมาดีเฮ้ยอะไรอ่ะ
ซูมอีกแล้ว ทอสมันทำกับทอสสิ
ไม่ไม่ต้องไม่ ไม่ต้องแอบเลยโอ๊ย <laughs>
อย่าแอบดิออกมาดิ
ออกไม่ได้
โอ้ยซูมอีกแล้วโอ้ย
กูนอนได้ไง โอ๊ยกูออกออกจากบ้าน
ก็บอกแล้วว่ามันออกจากบ้าน แกกลับมาทุกคน
โอ๊ยโอ๊ยออกมาแค่ข้างบ้านเองออกมาแค่ข้างบ้าน
แต่ฉันไปตอนนั้นลบยี่สิบสองเลยนะเว้ย
แก ก็นั้นอยู่ข้างบ้านเองลบลบของฉันก็ลบเหมือนกัน
เอาเหรอ กลับมาได้ปะ
กลับได้กลับได้เดิน
โอ้ยโอ้ยเดินคือซูมไม่พอเดินช้าด้วยนะประเด็นอะ
มึงไผ่วะมึงออกมาดิ แล้วดูทอสกูสีแดงหมดเลยเนี่ย
มึงรู้ป่ะกว่าพวกกูจะหาถ่านมาทำทอดโอได้เนี่ย ของแกมันซูมป่ะของฉันมันซูมไม่เลิกเลยโอ้ย
โอ้ โอ้ย
นี่ขนาดกดวิ่งแล้วนะเว้ยเฮ้ย
อยู่ไหนวะ โอ้ยมืดมากน่ากลัวมากอะถ้ำอ่ะ
ซูมอ่ะ
โอ้ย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 มืดหน้ามืดโอ้ยหน้ามืด โอ้ยสามพันวันแล้วสามพันวัน
ซูมเหรอ โอ้ยซูมอีกแล้วโอ้ย
สามพันวันแล้ว
โอเค หลังจากนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกัน ก็คือพวกเราก็ตัดสินใจลงเหมืองกันไปหาแร่ หาเพชรอะไรกันอย่างนี้ พอเราก็ได้ชุดเหล็กกันครบชุดเลยแหละมั้ง แล้วก็ได้เพชรประมาณสัก สามสี่ ก้อนได้ พวกเราก็ลงเหมืองเรื่อยๆ ก็มีเจอผีบ้าง มีเจอผีแบบมาจำสแกบ้างอะไรบ้าง แล้วก็พวกเราก็ไม่รู้ว่ามันหยุดอัดไปตั้งแต่ตอนไหน ก็เลยต้องมานั่งเล่ากันอย่างนี้ แล้วจากนั้นพวกเราก็ก็เดินตาม มันมันไม่เชิงว่าเป็นเหมืองอะแต่ว่ามันเป็นเหมือนทางที่มีใครมาขุดไว้ให้เรา แล้วมิ้นอะกับไอเมียก็เลย เออ งั้นไหนๆก็เหมือนมีคนขุดให้แหละ ก็เลยเดินลองเดินตามดูว่าจะเจออะไรบ้าง เราก็ไปเจอเหมืองใหญ่มากเหมืองนึงเลย แล้วเราก็สลับกันตายเกิดตายเกิดอยู่ในถ้ำบ่อยมาก จนเราคิดว่าแบบเออ งั้นก็พอแค่นี้ก่อน เราก็แบบเออหยุดไว้ก่อน โอเคค่ะ ก็คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ